We are almost set to start our parade. Are you ready, guys? Are you excited?
จะมีการประกวดขบวนแห่ศิลปะวัฒนธรรม และของดีอำเภอปราสาท จากเทศบาลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งจำนวน ยี่สิบ ขบวน ซึ่งรางวัลชนะเลิศจะได้รับถ้วยเกียรติยศจากท่านผู้ว่าจังหวัดสุรินทร์ บัดนี้ในเวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านรองผู้ว่าจังหวัดท่านชำนาญชื่นตา ประธานในพิธีได้กรุณามอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้สนับสนุนการจัดงานของดีอำเภอปราสาทและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากนั้นจะได้กอบประกอบพิธีเปิดงานเทศกาลของดี อำเภอปราสาทและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ครับในการนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจาก ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านสุวรรณีโชติสิรินันท์นายกเทศมนตรีตำบลกระตวดระมวลเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญนายชอบจุดาบุตรนายกองค์การบริหารส่วนตำบล กังแอนครับ ลำดับที่ห้าเรียนเชิญนายทัศนพงษ์ตนกลายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทมเรียนเชิญครับ ด้านบนเวทีตอนนี้นะครับท่านชอบจุดาบุตรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกังแอนนะครับ และลำดับที่ห้านะครับนายทัศนพงษ์ตนกลายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทมครับ ลำดับที่หก นายนิเชษฐ์ดลเสมอนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไพรเรียนเชิญครับ ลำดับที่เจ็ดเรียนเชิญนายวิริชัยภูลล้นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปรือครับ ลำดับที่แปดเรียนเชิญนายบัณฑิตปานะโปยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมนเรียนเชิญครับ ลำดับที่เก้าเรียนเชิญนางเนตรนภาเหมือนวาจานายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาเบาเรียนเชิญครับ ลำดับที่สิบเรียนเชิญนายอุดมทองคำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองใหญ่เรียนเชิญครับ
ลำดับที่ สิบเอ็ด เรียนเชิญ นางพลอยสิชาชมบุญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกยางค่ะ ลำดับที่สิบสอง นางสุวรรณศรีแสงสว่าง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะอาด ลำดับที่สิบสาม นายเหินจุไร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไทร ลำดับที่สิบสี่ นายจันทองทนงตน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโชคนาสาม ลำดับที่สิบห้า นายชาญณรงค์ลายสน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชื้อเพลิง
ลำดับที่สิบหก นายสุรพงษ์ศิลาอ่อนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาทธนง
ลำดับที่สิบเจ็ด นายภูยศ สันติสุขคง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตานี
ลำดับที่สิบแปด นายพนมดวงราศีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพลวง
ลำดับที่สิบเก้า นายสุริยันบุติมาน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมุทร และลำดับที่ยี่สิบ นายพันเทพฐานุพงษ์ชรัตน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลประทัดบุ
กราบเรียนเชิญพวกเราชาวอำเภอปราสาทได้ปรบมือดังขอบคุณท่าน ที และขอบคุณอบตยี่สิบแห่งนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนหลักเรียนเชิญครับผมขอบคุณมากครับและในลำดับต่อไปจะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ให้เกียรติ
หินมุ่งเจริญโรงโม่บดหินย่องลงสุรินทร์
โรงโม่บดหินเทพศิลา
โรงสีสอชัยเจริญ
โรงสีไฟคูเปงเสง
โรงรับจำนำย่องลง
ร้านไอทีปราสาท
โรงโม่บดหินสุรินทร์รุ่งนคร
โรงโม่บดหินสินชัย
สวนน้ำวาหวาน
ร้านสงวนเฟอร์นิเจอร์
ห้างทองมิตรใหม่
ร้านสหพาณิชย์
ร้านสิทธิศักดิ์จักรยาน
ร้านชัยกิจพืชผล
วิภาวันโฮมมาร์ท
บ้านวิชั่นคาเฟ่
ร้านเนื้อวากิวบารมีบีฟ
ร้านสินห้วยเฮงจันทร์สาขาปราสาท
เต่าสเรน
ครับในวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์คือท่านพิจิตรบุญทันนะครับท่านเดินทางไปราชการที่กรุงเทพมหานครนะครับก็เลยมอบให้กับผมชำนาญชื่นตารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์มาทำหน้าที่แทนในวันนี้นะครับซึ่งผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลของดีอำเภอปราสาทและงานกาชาดประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ในวันนี้นะครับ ซึ่งจากที่ท่านนายอำเภอได้กล่าวรายงานไปเมื่อสักครู่นะครับ การจัดงานเทศกาลของดีและงานกาชาดของอำเภอปราสาทนะครับ ก็เพื่อที่เป็นการประชาสัมพันธ์นะครับ อำเภอปราสาทของเราให้คนได้รู้จักและให้คนได้เข้ามาท่องเที่ยว ว่าเรามีของดีหลายอย่างในอำเภอเรานะครับ ตั้งแต่มีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่ในอดีต มีประจักษ์พยานหลักฐานทุกวันนี้คือมีปราสาทอยู่หลายแห่ง จนได้ตั้งชื่อว่าอำเภอปราสาทนะครับ นอกจากนั้นนะครับที่อำเภอปราสาทของเราก็มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ เป็นที่ศรัทธาของพี่น้อง ทั่วไปนะครับ แล้วก็มี ผ้าไหมนะครับ ที่มีชื่อเสียง มีข้าวหอมมะลินะครับที่ส่งออกจำหน่ายไป หลายประเทศนะครับนั้นพี่เป็นการประชาสัมพันธ์จัดงานให้คนได้รับรู้รับทราบและเข้ามาเที่ยวในจังหวัด จังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือท่านพิจิตรบุญทันอยู่แล้วนะครับ อยากให้จังหวัดสุรินทร์ได้มีการจัดงานจัดกิจกรรมมีอีเวนต์ตลอดทั้ง สิบสอง เดือน
ของดีอำเภอปราสาทประกาศก้องทั่วท้องพระสุธา ประกาศก้องทั่วโลกา และการเปิดงานอันยิ่งใหญ่ นั้นนา
ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานลูกผู้อำนวยการโรงเรียนปราสาทวิทยาคารให้กับนักเรียนชั้นมัธยมปลายนะครับจำนวนสามร้อยหกสิบคนนะครับรำแสดงชุด ความเป็นมาของอำเภอปราสาทเราในวันนี้
สู่แหล่งน้ำที่ราบสมบูรณ์พูนทรัพย์ธรรมชาติ ยุคของโบราณพระเจ้าชัยวรมันรุ่งเรืองอำนาจสร้างเทวสถานปราสาทเกิดขึ้นมามากมาย ยุคของโบราณพระเจ้าชัยวรมันรุ่งเรืองอำนาจสร้างเทวสถานปราสาทเกิดขึ้นมามากมาย เอ ปราสาทพนมองค์ใหญ่ไพบูลย์ ปราสาทบ้านพลวง ปราสาทไพล เอ ปราสาทพนมองค์ใหญ่ไพบูลย์ ปราสาทบ้านพลวง ปราสาทไพล โคกเห็ดโคกบุอังกันพออีกแหล่งโบราณน้อยใหญ่ ลูกหลานภูมิใจแผ่นดินถิ่นอำเภอปราสาท ลูกหลานทั้งหญิงและชาย ภูมิใจแผ่นดินถิ่นอำเภอปราสาท
ในลำดับแรกนะครับจะเป็นขบวนวงโยธวาทิตจากโรงเรียนปราสาทวิทยาคารนำโดยนายจิรพันธ์เพียรมีตามด้วยขบวนป้ายงานของดีอำเภอปราสาทและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
Ladies and gentlemen, please welcome the parade from Prasat Withayakan School. And the appreciation is go to Mister Chirapat Pirmi, Director of Prasat Withayakan School.
ตามด้วยขบวน เฉลิมเทิดพระเกียรติโดยโรงเรียนสุวรรณวิจิตรวิทยานำโดยท่านผู้อำนวยการพระดรเอกชัยนะครับ
พบกันแน่นอนครับ
ค่ะขบวนสวยงามอลังการตามมาด้วยประชาสามัคคีค่ะ
ประชาสามัคคีก็เป็นขบวนของเรือนกระทบปิงปองจากโรงเรียน อนุบาลปราสาทศึกษาคารนะครับเป็นการแสดงเครื่องเมืองของชาวไทยเขมรในจังหวัดสุรินทร์คำว่ากนกปิงปองเป็นภาษาท้องถิ่นของชาวไทยเขมรหมายถึงตั๊กแตนตำข้าวเรืองกนกปิงปองซึ่งเราชาวปราสาทและชาวจังหวัดสุรินทร์รู้จักดีนะครับในศิลปวัฒนธรรมในการเรียนกนกปิงปอง
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับขบวนค่ะ
ลูกกระโหนกน้อยจากอนุบาลปราสาทศึกษาคารตามด้วยคณะครูโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคารและคณะครูจากกศน.อำเภอปราสาทนี
น้องๆ ค่ะปร่บมือต้อนรับเลยค่ะคุณครูสวยงามทุกคนนะคะ ตามด้วย
ตามด้วยขบวนชื่อดีนามกระเดื่องโดยสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอปราสาทสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามครับ
ครับนำโดย ครับนำโดยท่านวิรัตปัญญาคิดครับนายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอปราสาท
ขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยค่ะ
ผู้ถือป้ายท่านรองชวริตพรหมทารองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทนงราชวิทยาผู้ถือธงสมาคมนายสราวุธแก้วจรัญผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกวนและพี่น้อง
วิทยาคารจำนวน สี่ร้อย คน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนรุ่งเรืองวัฒนธรรมค่ะ
คำขวัญอำเภอปราสาทที่เรานำเสนอในวันนี้นะครับปราสาทเด่นสง่าประชาสามัคคีชื่อดีนามกระเดื่องรุ่งเรืองวัฒนธรรม
เลยถ้าท่านจะนำเสนอด้วย ส่วนของท่านเองนะครับ
นะครับพิธีกรจากในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมนนะครับในวันนี้จะได้
ค่ะ
เป็นผู้บรรยายนำรายละเอียดนะครับของดีตำบลทุ่งมนมานำเรียนแก่ท่านประธานในพิธีรวมถึงท่านผู้มีเกียรติได้ทราบนะครับ
สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อันเป็นสถาบันหลักของคนไทยเราทุกคนและนี่คือความสามัคคีและความรุ่งเรืองของพวกเราชาวอำเภอปราสาทลำดับแรกนะครับ ที่กำลังจะผ่าน มาด้านหน้าเป็นลำดับแรกที่จะเข้าประกวดนะครับ
แม่เว้ยพัวเลื่อนหนอแอตะบง สัน เลื่อนหนอแอตะบง เย่ โอ้ ตึกแบไตรพงบังรวดรัวนอตรูดัง อันทองนะอันซองนะบ้าวาย
อันจอง จองคำหนูบาง นางแม่
นางเม นอวงดึงนอไว้ร่มคเนีย แม่เว้ยเรื่องลีโนเด้งภาษา
ไอ้สันนาบางไอเรื่องเลโนเวกา
โอ้ปองไอ้นาหนูสองนตุงบน อันจองนาอันจองนาบางเวย น้องเม
สนาสัมสะ
วรังนาวรังนอ รนาเจบานาปองเยอะ มีใครเปรียสนาก็ยังเกีย
ไอ้สันนาบางไอเปลี่ยนเปลี่ยนอายังเจีย
เย่ โอ้ใจกาบกลมกันตกเนียงกันหนาวทางไง
ยานจอง
นานจองนาบ้าง
จองข้างนบา น้องเอ้ย เจอข้าสัมเส เวนอวัร
นอสเนเวยก่อนสมเลีย แม่ว่าไม่เลียนอเลียลวง เย่ โอ้ยลูกจำกุงแก่มาเรียนนอกในดำ
กับรถขบวนครับจ่าสิบเอกเตชะพลกันงามนะครับนักกีฬาทั่วไปนะครับ เด็กหญิงชนิตานะครับ
ไทย มีภาษาនិយាយហើយភាសាដូចជាភាសាខ្មែរភាសាឡាវនិងភាសាថៃអាហារដែលល្បីឈ្មោះកម្រល្បីក្តារកែប
ถึงความสนุกสนานนะครับความรื่นเริงและความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวของบ้านแกลงนะครับ นี่นะครับคณะนางรำนะครับซึ่ง อำนวยการฝึกสอนโดยท่านปลัดเสมานันท์ขบวนธิการนะครับนี่นะครับ ก็นะครับตามด้วยนะครับ ขบวนของชูชกครับครับ รักตอนนี้ประจำวัน ความ นำไปของขบวนรถ
是汉仪正始四年之末末尾之首。
สำหรับสถานที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยวของตำบลตานีนะครับก็จะมีในส่วนของกลุ่มเศรษฐกิจชุมชนทอผ้าไหมบ้านตาจันนะครับตั้งอยู่บ้านเลขที่อย่างงดงามนะครับเป็นศิลปะและวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจนำเสนอให้กับท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวทุกคน
ส่วนตำบลโคกยางนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับได้รางวัลชนะเลิศ ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับในขบวนแห่ศิลปวัฒนธรรม งานเทศกาลของดีอำเภอปราสาทและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อย
ここの会は
ทำข้าวให้อุดมสมบูรณ์เป็นการบูชาทำข้าวให้อุดมสมบู
違法なコースやいい生活や人気な観光地で、また有名の用のスポットで、
รณ์
有名な
วิถีชีวิตธรรมชาติเป็นทุน
ものはジーアイ印で、ジーアイという意味はHigh Geographical Indication です。
ส่งเสริมการเกษ ตรให้พัฒนาเพิ่มพู
綺麗なふるさとですね。
นมีโครงการเกื้อหนุน
パレードのコンセプトは
ให้เกษตรก
暮らし方
ร
や
ชาวนา
みんなの体調など
โครงการเกื้อหนุนให้เกษตรก
表せています。
ร
また、
ชาวนา
というとは民謡で、そして素晴らしい踊りがあります。
นะครับพี่น้องครับของดีของตำบลโคกยางนะครับได้แก่ผ้าไหม จี ไอ นะครับซึ่งเป็นของหมู่ที่สิบแปดบ้านสักนะครับซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ ของตำบลโคกยางนะครับซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาออกให้นะครับเป็นผ้าไหม จี ไอ บ้านสักหมู่สิบแปดตำบลโคกยางนะครับ และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลโคกยางนะครับได้รับรางวัลรองชนะเลิศ
พิธีโบ ราณแรกเริ่มเดิ มมาพิธีจับแดนป
ในขบวนแห่ศิลปวัฒนธรรมในูงาน แปดสิบ ปีของดีอำเภอปราสาทและงานกาชาดประจำปี
โบราณทำมา
สองพันห้าร้อยหูกสิบเอ็ด
เป็นการบ ชาพันข้าวให้อุดมสมบูรณ์เป็นการบ
นะครับ นะครับตามมาด้วยขบวนรถแห่นะครับก็จะเป็นรถยนต์หกล้อนะครับซึ่งประกอบด้วยขบวนแห่เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์
ูชา พันข้าวให้อุดมสมบู รณ์ วิถีชีวิต ธรรมชา
ค่ะพืชผักผลไม้รอบรถเลยนะคะสำหรับขบวนรถ ศิลปวัฒน
ครับเอ็ดนะครับ
ตั้งมูลนิธิชัยพัฒนาเพื่อช่วยเหลือชาวนา
អាត្រូវបានគីនឹកក្របីបានយើងគិតពេលលែធ្វើស្រែក្នុងមើអាត្រូវបានយើងនឹកក្របីបានជិន កវែងទុកលើក្បាលមកដៃមានមុខកែបលេងដៃកវែងតាំងទៅគ្នាមកមកទុំមកទុំមក
ความสามัคคี สำหรับขบวนเทิดพระเกียรติวันนี้นะครับได้จัดรูปขบวนนะครับใน ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เกี่ยวกับประเพณีนะครับศาลประกรรมศาลประกรรมมีความเชื่อนะครับในเรื่องของชุมชนชาวสวยชุมชนชาวสวยนี้มีความสามารถในการคล้องช้างซึ่งชุมชนของชาวสวยนะครับได้เดินทางจากบ้านเมืองลิงนะครับเดินทางผ่านจังหวัดสุรินทร์อำเภอปราสาท ผ่านบ้านโคกสะอาดไปคล้องช้างยังประเทศเขมรกัมพูชาและก็ได้เห็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การเพาะปลูกก็เลยตั้งรกรากถิ่นฐานที่บ้านโคกสะอาดปัจจุบันคือวัดโคกสะอาดนะครับตรงจุดนั้นเป็นเริ่มต้นจากนั้นเมื่อโตขึ้นก็ขึ้นต่อตำบลกังแอนแล้วก็ได้ย้ายนะครับได้ปรับ มีการแบ่งการปกครองท้องที่ออกมาเป็นตำบลโคกสะอาดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับกำนันคนแรกคือกำนันณรงค์ศักดิ์สุขจิตที่ราชเจ้ากรมสมเด็จพระนางเจ้า สมเด็จพระนาง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมาแล้วนะครับนี่คือโมเดลจาก โรงเรียนในตำบลโคกสะอาดซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับกระบวน ศาลประกรรมนะครับศาลประกรรมศาลที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับของประเพณีชาวสวยที่จะคล้องช้างขึ้นมานะครับต้องมีพระภูมิเจ้าที่ของชุมชนชาวสวยที่เคารพนับถือนะครับก็มีประเพณีของผ้าไหมก็มีผ้าโฮลผ้าโฮลของทางด้านนะครับอ่านะครับนี่คือประเพณีแล้วก็ต่อด้วยขบวนนางรำนะครับขบวนนางรำนะครับอ่าซึ่งสานความสัมพันธ์ทั้งทั้งสามชุมชนนะครับนะครับโคกสง่างามสง่าสามภาษาสามเผ่าพันธุ์เห็นชาวลาวสวยร่วมกัน
กายนะครับเพลงที่ใช้ในการบรรเลงเพลงกลองยาวโบราณ ผสมผสานและประยุกต์นำเพลงปัจจุบันและการร่วม ขบวนตำบลโคกสะอาดนะครับมีท่านผู้นำชุมชนนะครับท่านสุวรรณศรีแสงสว่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะอาดท่านทศแย้มชูกำนันตำบลโคกสะอาดนะครับท่านสุรพงษ์คำเที่ยง ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะอาดนะครับรวมถึงท่านผู้นำชุมชนท้องที่ท้องถิ่นของตำบลโคกสะอาดและความสมัครสมานสามัคคีร่วมใจเขมรลาวส่วยในท่ารำที่สวยงามนะครับในบทเพลงที่สอง นะครับ ในการใช้รำในครั้งนี้ครับ นะครับสาย สัมพันธ์ความสามัคคีของพี่น้องชาวตำบลโคกสะอาดวันนี้นะครับ